หลักหมื่นนะคะ
บัดนี้สิมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งบัดนี้
นายวีรพลโมรการค่ะ
เหลืออีกจักหน่วย
นะต่อกันเลย
อัยการอาวุโสประจำสำนักงานอัยการคดีศาลแขวง
อีกสองหน่วยเดี๋ยวจังทาย
ทายไปโหลดก็สิฮอดเวลาครบพอดี
นนทบุรี จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
อ่ะพี่น้องครับ ตอนนี้เฮามาลุ้นครับพี่น้อง เฮ้ย ตอนนี้สลบแล้วหนึ่งทางหลังครับ ซื้อหาหาออกหกหกครับพี่น้อง ตายแล้ว ตายอากลากครับพี่น้อง
เอ้างานเดี๋ยวข่อยก็นำว่าเท่าใดเท่าใดเด้
สองหาหาหาออกหกหก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ซื้อหาหาได้ยังออกหกหกคนนี่ไหม
ได้หมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวง
บ่มีหวังอยู่หรอก
ฟังเอียงอีก
รุ่นเอาเลขบน
มหาดไทย
แมน
นายภูมิพัฒน์ตุ้ยสารค่ะเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนัก
เอาอีกลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว
เอา
การสอบสวนและนิติการ
อาเบิ่งกันนะ
อยู่สุดท้ายแล้วบ่
นะคะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
อีกประมาณห้านาทีพุ่นละ
โอ
โอ้ยอีกส้องหน่วยอีกสองหน่วย
ย
ปื๊ดพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
วันนี้ตั้งใจสิเลี้ยงสปอนเซอร์ทีมงานเราเด้สามลังเนี่ยถือว่าถือกันสิเลี้ยง
แม่น
บ่ถือกะเลี้ยงคือ
เพิ่นคือเก่าอะนะ
บ่เลี้ยง
เก่า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
คือเก่า เอาเอา
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้หมายเลขสามค่ะ
พนมมือกัน
ถึงเรียกแล้วพี่น้อง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน เป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่น
นอน
ซื้อ
ถือว่า
ดินค่ะ นางสาวบุญนุชขันธโรจีค่ะ
เอาเด้อปู่เอ้ยกันอยากให้ลูกหลานถือกะ
ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการดำเนิน
หกหกวันนี้ไม่เลขล่างไหม
เอาเจ้าว่ามีศูนย์บ่เอา
งานที่สอง จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้าย
จาก สอนโนดเลยเราถือสูงวัดสูงวัด
แม่น
มาเบิ่งเบิ่งนะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราบอกที่สองหาเราบอก
แม่นบ่
ห้าสาม
อีผากเงย
เว้าบ่ม่วนเนาะ
นี่มาหา
ห้าสาม
เมื่อกรรมการออก
สามแม่งบ่
ฮะ
รางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสียงลูกบอลครบแล้ว
ก็ได้มาว่าจั่งซั้นบ่นี่
เออ
ต่อไป
แหมจะมาเว้าบ่ม่วน
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้า
ให้
เฮ้ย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 
หน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เอาเดี๋ยวพอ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 เดี๋ยวเจ้าเสียงดัง
บักงอกมึงโดบเฮ็ดหยัง
เพื่อแสดงให้ประชาชน
ฮะ
มึงโดบเฮ็ดหยัง
ผู้เข้าชมการออกรางวัล
แต่แล้วเจ้าก็จะรอที่หนึ่งยังไหน
ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
ถ้าบ่ถือก็ไปไกลๆเด้อ
รางวัลที่หนึ่ง
มันว่าสองหาบอกว่ากับไอ้การใช้จูบปากกันเลยแถม
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โอ้ ยบอบอ
เลขที่ออก
ยาเถอะเอาเร็วเร็วเร็วพอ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 
ศูนย์สามบ่เฮ้ย
เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
เจ็ดสองเจ็ด
โอ้ยสองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
ว่าแล้วมันต้องมีศูนย์ว่ะ
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก
สองศูนย์สอง
โอ้
เจ็ดสองเจ็ด
ย
ว่าเพราะอย่างนี้เลขก็ได้
สองศูนย์สอง
สิออกหนึ่งสองกับบอถือแตะเลขสุย
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวน
เสาฟัง จังเทศว่าสองศูนย์สอง จังไหนจังว่าสองศูนย์สองพูดว่าพอ
สองยังก่อนไม่ออกยัง
สองศูนย์สอง โอ้ย
โอ้ย
สุยอีกแล้ว
ชื่อสัตว์ชื่อสัตว์
ซื้อหนึ่งสองดีกว่าค่อยซื้อหนึ่งสองออกศูนย์
ยัง
มันจะแน่นอนกันชื่อเลข
สอง นั่น
ออกศูนย์สอง
นอนนอนนั่นละ
มีศูนย์ยังไงล่ะ
ชื่อเลขมัน
ตาย
เอาสามอยุใสล่ะ
สาม
หนึ่งอยุใสสองอยุใสสองมีอยู่
โอ้ยสองศูนย์สองเนาะ
เอาแต่ว่าสามเดเจ้าเด
สามขอไป
สี่อยุใสหนึ่งอยุใสที่นี่
สี่อยู่เลย ตายเรียบ
โอ้ตาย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 
ว่าจะออกข่าวไทยรัฐไหมพ่อ
ฮะ
ผมว่าจะออกข่าวไทยรัฐผมจะไปยืนอยู่สิไหมว่าถือเลย
โอ้เกียบเถือกเกียบเถือก
ดี ดีใจ
เหยียบมันไม่เข้ามาเหยียบมันถือ
ดีใจกับ เงาะด้วยนะครับ
เออ
โดนแดกกันเต็ม
เดินแดก
สองศูนย์
ขอแสดงความดีใจกับเงาะน้อยด้วยที่ได้ซื้อ
เอางวด
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ลอตเตอรี่
งวดงวดที่แล้วมันออกก็หนึ่งแปดหนึ่งสองเนาะ
ขอดีใจที่ซื้อไล่นะสี่หนึ่ง
สองแหม
เอาไอ้ผู้ใดเอาหยังมาไว้หลังรถเจ้านี่
ปกติหาซื้อยากมาก
ยังอีก
เขาซื้อไผ่ท้องจะบ่
พ่อ
ยังเนี่ยรุ่นมึงดู
ยังอีก
บอลมาแตะมาเคลื่อนมาเตีย
ก็ได้เลขนี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่เก้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองนี่
เออ
แซนดอ
นี่แม่ นี่แม่ เอาผู้ใดเอามาใส่บ่แตะมือแตะมือเคลื่อนบ่
จักแล้วใส่ศูนย์สองอีหลีบ่
ศูนย์สองอีลี่เรานี่
เอ้ยอะไร
เฮ้ยดีว่ะ
สอง
เอาอีหลี
นี่แม่
เข้าเอาเลขให้ดิ
กระสร้างเลขออกมาจังมาพอดอก
เอาอีหลี
หันเอา
พ่อดอก
ถ้าสมมติว่าก่อนถ้าสมมติว่าก่อนเลขออกก็สิว่าโอ้ดึกถิ่มก็เอาไว้หาถ้าแตกหยังอีกล่ะอันเลขออกก็ว่าไปอีก
โอ้โห
โอ้
สองศูนย์สองก็สร้างแม่มันต่อ
เนาะมันบ่ถูกแล้วเนาะ
แต่กูเมื่อกี้กูบ่เห็น เดี๋ยวแต่แม่มัน เออแต่แม่มันออก
แล้วแต่มันสิถูกบ่ออก
แต่ว่ากัน
อ้าแดงดัก
บ่มีเก้าจักโตบ่มีเก้าบ่มีสามบ่มีสี่สำนักนั่นสำนักนี้แม่นหลาย โอ้ยศูนย์สอง สองศูนย์สองกรีดแหมกรีดแห้งๆเลขล่างมานี่ เลขล่างหกหก เลิศตกไก่ถึกมากค่ะ ถูกแดกค่ะ สำนักเลิศ มิดซีรี มิดซีรีเลขออกแล้วยินดีกับเงาะด้วยนะที่ซื้อได้
ครับผม
แต่ไม่ถูก
ซ้าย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 ยังเขียนสองศูนย์สองมานี่เลยพอแล้วเลย
มิด ซีรีเลยบอ
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยพอแล้วก็บอกแล้ว
สองศูนย์สองเลขรถเท่าไหร่แมน
เจ็ดเจ็ดว่าจะซื้อ
สองศูนย์สอง
หกหก
เอียงจังถือกเต
ดื่มจ้ะ
รถจอดอยู่ใส่
ตัวไหน
เอา
เตี๋ย
มันถือทรงดีใจหน่าเหลี่ยมนะคือยังมันถือกนี่แหละ
บ่ถือ สีกล้วยทงพลบาลนี่
ฝุ่นสองศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก
เป็นเสียภายในเบิร์ดซ้ำนี่เบิร์ดสองร้อยโชค
ออกไปแต่ย่านน่ะ
ซื้อตัวไหน
ดีอ่ะ
ตรวจไป
ตรวจแล้ว
บ่ทันตรวจ
ตรวจให้บางงอนแล้วแม่นั่น
ตรวจให้น้ำเนี่ย
ถ้าจะไม่ได้เป็นเศรษฐี
เดี๋ยวที่ยังไม่ถึงอยู่วันนี้
เอาถ้าจะถือรางวัลที่สองที่สามแบงค์สัน
ยังวะ
ตรวจ
สี่สามกับสี่สี่หนึ่งเนี่ย
สุดนั้นมันไผอาบแล้วแล้วเนี่ย
เฮ้ยอีแคท
แล้วบักฟิล์ม
ของพี่มาห้าเจ็ดเก้าสี่สี่หนึ่ง
ยินดีด้วย เอาเพื่อนหนาไปตื่นเต้นเถอะ
ห้าเจ็ดเก้าสี่สี่หนึ่ง
ว่า
มันจะเป็นยังไง
ว่าหยังย้ายหยัง
นี่
เอาไปปน เอาไปปน
ถือว่า
ยิงลีรวยคุงถูกหวยแหลก
ตลาดมันไก่บ่ยาย
ตลาดเลย
อีโนดอันตีนบวมเหยียบไม่ลูกชิ้นเฮ้ยเป็นร้านยามื้อนี้เภสัชบ่อ่ยู่
แน
มันอย่างนี้สันดี
ถ่ายคลิปอยู่นี่เดี๋ยวสองเดี๋ยวนาทีเครื่อง
เภสัชบ่อยู่นี่เซเว่นไปมาแล้วมื้อนึงหั้นว่าสิไปซื้อยา
มีแต่แนวเป็นเนาะ
ฮะอันไม่รู้จะเห็น
มันออกตัวร้ายบ้า
เอารถในการไปวะเอารถผมไปเอารถผมไปก็ได้หรอกยับรถของไห้แล้ว
ยิงลีรวยคุงถูกหวยแหลก
ถึงแล้ว
เอาในโรงเรียนเขาให้อาบน้ำได้อยู่บ่
แหละ
ฮะ
เขาอาบล้างพูดอะไรเลย
บ่
อ่าบวกก็ได้นะนะ
สามตัว
ฟ้อง
ไปอาบอยู่ปั๊มน้ำมันพุ่น
ว่าแฮะเออ
มาฝากสื่อแล้วไง
ทางคุณมันคือป่าห้องทางคุณ
ไปจังไหนงวดเนี่ย
ไปพุละไปตกหมองมีให้มีหน้าพุละ
ไปจังไหนงวดเนี่ย
พุ่นไปตกนครนายกพุ่นหมอก็เฮ็ดหน้าปัง
เหนือ ไปจังไหนมันคือว่าถือกว่า มันเป็นยังไง
เงือดหลายก็นี่แหละพี่น้องศูนย์แล้วโหแล้ว
เอากิน
เย
แตกลง้ไป
โชคดี โชคดี